เออโอ้ snipe snipe ไม่เอา snipe ไม่เอา snipe อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ snipe อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ snipe ไม่เอา snipe ไงเข้าใจปะ ไม่เอา snipe อ่ะโอ้โหเฮ้ยผมยิงมันตายนะเมื่อกี้แต่ว่าผมตายก่อน จบจัดเลย ชนะดิชนะดิชนะดิแบบเนี้ยชนะดิชนะดิเหลืออะไรอ่ะชนะดิเหลืออะไรอ่ะยืนอื่นอยู่อย่างนั้นน่ะเหลืออะไรอ่ะ เอาเลยผมก็กราบสวัสดีด้วยนะเวฟ น้ะในเกม Play Together สำหรับวันนี้ผมผมจะพาทุกคนไปโหดมันฮากับ Battle Royale อันนี้เลยนะผมเกมเอาชีวิตรอดสุดระทึกนะผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในแพทช์ล่าสุดก็คือแพทช์ที่ หนึ่งจุดสี่สาม ผมเป็นมินิเกมเป็นเกมที่อัปเดตเข้ามาเป็นแนวแบบ Battle Royale แบบ Free Fire พับ จี เนี่ยผมที่เราจะต้องรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้เพื่อที่จะได้ชนะเกมนี้ผมวิธีเล่นก็ให้เรามาที่เมืองพาซ่านะผมแล้วก็ตรงนี้เลยผมเขาจะมาแทนที่ เอ็น พี ซี ที่ขายกระถางต้นไม้นะผมนี่นะผมเราสามารถเดินมาจากเออเข้าเกมมาใช่ไหมแล้วก็เดินมาทางซ้ายนี่นะผมก็จะเจอกับชายชุดดำตรงนี้ผมชื่อว่า นิกบิลลี่นะผมสำหรับใครที่เพิ่งมาคุยครั้งแรกนะเขาก็จะสอนวิธีเล่นเกมนะผมก็คือเอาง่ายๆก็คือเราจะต้องเก็บปืนนะผมแล้วก็ยิงคนอื่นนะผมจนเรารอดเป็นคนสุดท้ายนะผมถึงเราจะชนะนะครับผมก็เข้ามาคุยนะผมแล้วก็กดใช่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 ไปนะผมเขาก็จะพาเราไปสู่สนามรบนะครับผมสู่เกมนั่นเองอ่านี่เลยผมเขาจะพาเราขึ้นมาที่บริเวณเครื่องบินก่อนนะผมอารมณ์เหมือนโดดร่มอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่าเป็นสถานที่ที่บอกว่าเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปแข่งนะครับผมวิธีแข่งนะผมวิธีเล่นเกมให้เราโดดออกไปนอกเครื่องบินได้เลยนะครับผมเราก็จะเริ่มเกมทันทีเลยนะสำหรับใครที่เพิ่งมาครั้งแรกนะผม เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะทักทายเราด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ให้ฉันแนะนำอีกครั้งไหมกดใช่ไปเขาจะสอนวิธีเล่นให้กับเรานั่นเองนะผมอ่ะอย่างที่ผมบอกนะว่ารอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้จะชนะนะผมแล้วก็เก็บปงเก็บปืนอาวงอาวุธต่างๆนานาเพื่อยิงคนนะผมแล้วก็เก็บแบตเตอรี่เพื่อบัฟให้เรายิงแรงขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็โพรงหญ้าอันนี้นะผมเราสามารถหลบซ่อนศัตรูได้นั่นเองอ่าซึ่งวันนี้แหละครับผมผมจะมาเล่นโหดมันฮาให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันเลย <laughs> ไปผมบอกเลยว่าวันนี้ผมเตรียมตัวมาอย่างดีผมเพื่อที่จะมาคว้าที่หนึ่งกันสักประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ารอบนะผมเออเกินไปหรือเปล่าเก้ารอบ <laughs> มาดูกันดีกว่านะครับผมปัจจุบันตอนนี้นะผมยังมีแค่ด่านนี้ด่านเดียวอยู่นะผมอนาคตอาจจะมีด่านเพิ่มขึ้นก็เป็นได้นะครับผมโอเครอเริ่มเกม สาม สอง หนึ่ง let's go มันจะมีปืนซุ่มอยู่ที่พื้นแบบนี้นะผมเราสามารถเลือกเก็บได้เลยนะผมวิธีเก็บก็ยืนค้างนะผมแล้ววิธียิงก็คือเลื่อนไอ้เป้าขวาค้างไว้แบบนี้ผมมันก็เป็นการ ยิงศัตรูแล้วนะผมทางเอ่อเก็บระเบิดก็นี่นะผมคือมันจะมีอาวุธหลากหลายนะอย่างที่ว่านะผมถ้าเราจะเก็บเราก็แค่ไปยืนค้างที่บริเวณอาวุธนั้นนะครับผมทางซ้ายบนจะบอกจำนวนผู้เล่นในห้องนี้นะผมก็คือมีแปดคนนะบริเวณทางขวาบนนะผมจะบอกเอ่อ อย่ามายิงฉันอย่ามายิงฉันอย่ามายิงฉันบริเวณทางขวาบนจะบอกเอ่อ กระสุนนะผมว่าเรามีกระสุนกี่อันนะ อย่างตอนนี้ผมมีลูกซองเก้าอันเห็นไหมทุกคนอ่า ผมก็จะสลับเปลี่ยนอาวุธไปเรื่อยๆประมาณนี้ผมมาดิมาดิเอาปะล่ะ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  อยู่ในพงหญ้าก็ได้เปรียบหน่อยนะผมมันจะมองไม่เห็นกัน เออยิงซุ่มๆไปยิงซุ่มๆไปกระสุนหมด ผมเริ่มตั้งใจเล่นแล้วนะครับผมเพราะว่า เกมมันเริ่มตึงแล้วเออ เออ นี่นะครับผมเราก็จะได้เปรียบอย่างนี้แหละถ้าเราได้ยิงเนาะวงบีบไปเรื่อยๆนะผมทางซ้ายเห็นไหมมันจะมีวงบีบเข้ามานะเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆวงมันจะบีบให้เล็กลงเรื่อยๆนะครับผมเราควรจะไม่ได้แบตเตอรี่เลยเอาจริงๆนะแย่นะอย่างนี้แย่มาก เออ <laughs> one shot one kill เฮ้ยไอ้นี่มีไอ้นี่มีของดีเยอะนะครับผม เฮ้ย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 ผมต้องรอดนะผมบอกผมบอกเลยว่าผมต้องรอด ผมต้องรอด ผมต้องรอด ยิงเข้ามาตรงๆเลยดิวะ ปืนกลแพ้ sniper นะผมระยะไกลโอ้โหไม่น่าเลย เสียดายผมไม่ได้มีแบตเตอรี่ buff นะไม่งั้นแล้วก็ เสร็จผมแล้วตามเมื่อกี้นะครับผม trick ในการเล่นนะที่ผมลองไปสังเกตมาแล้วนะผมให้เราเก็บแบตเตอรี่ให้ได้มากที่สุดนะผมแล้วก็พยายามบวกให้น้อยที่สุดพยายามแบบว่าบวกคนให้น้อยที่สุดนะผมเก็บเลือดไว้ตอนท้ายๆให้ได้มากที่สุดแล้วก็ดองแบตเตอรี่เข้าไว้นะผมพอท้ายเกมอ่ะเราจะเลือดเต็มแล้ว damage ในการโจมตีของเราจะแรงมากๆนะครับผมบอกเลย ไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็เถอะถ้าเราได้แบตเตอรี่เยอะนะ เราจะทำ damage ได้แรงมากๆนะครับผม นี่ไงแบตเตอรี่อย่างนี้ทุกคนแบตเตอรี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะผมเนี่ยปึ๊บพอเราเก็บปุ๊บมันก็จะขึ้นสายฟ้าบนหัวเราหนึ่งเนาะถ้ากับว่าเราจะยิงแรงขึ้น มาระดับหนึ่งนะครับผมวู้อันนี้บาซูก้าบาซูก้าโอ้กูเพิ่งเคยกูจะบอกเลยนะว่ากูเพิ่งเคยเจอนี่แหละบาซูก้าเนี่ยขอยิงสักหน่อยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อการ อื้อหือระเบิดอะครับน้อน แบตแบตอู้แบต แบตหนึ่งครับผมแล้วก็แบตสองครับผมอู้เอาเอา เอาบลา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 โอ้ยโอ้ย เฮ้ยอย่ามาแช่แม่ อย่ามายิงผมนะอย่ามายิงผมนะอย่ามายิงผมนะอย่ามาเนียนนะอย่ามาเนียนนะอุ้ยแบตแบตอีกอันหนึ่งแบตอีกอันหนึ่งสวยมึงกูมีสี่แบตกูบอกเลยกูมีสี่แบตเสร็จกูแน่กูเสร็จกูแน่เฮ้ยห้าแบตวะห้าแบต ห้าแบต Damage ผม โคตรเหลือเฟือผมบอกเลยว่า damage ผมมันโคตรเหลือเฟือ เออก็มาดิวะว้าวว้าว ว้าวว้าวหลายหลายดาวหลายหลายคิวจัดนะผมตอนนี้หลายคิวจัดแต่ว่าเลือดเราน้อยว่ะเราอยากได้เลือดมากเลยอะ คือเลือดเราไม่เต็มเนี่ยเราเราน่ากลัวตรงนี้นะผมเลือดเราไม่เต็มถึงสายฟ้าเราเยอะก็จริงแต่ว่าเลือดเราไม่เต็มนะทุกคนมัน มันน่ากลัวตรงเนี้ยบอกตรงเลยแม่งเอ้ย โอ้โหเลือดอยู่วงนอกเออโดน เออโดนโดน เออโดนโดนโดน เออโอ้ snipe snipe ไม่เอา snipe ไม่เอา snipe อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ snipe อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ snipe ไม่เอา snipe ไงเข้าใจปะ ไม่เอา snipe อ่ะโอ้โหเฮ้ยผมยิงมันตายนะเมื่อกี้แต่ว่าผมตายก่อน จบจัดเลยเอาจริงนะมาตานี้ต้องเอาจริงนะตานี้ต้องที่หนึ่งเท่านั้นนะผมบอกเลยแหม่ตาเมื่อกี้เล่นปืนใหม่ก็เลยยังไม่ชินไม่ใช่หรอกเออคือไอ้บาซูก้ามันยิงช้าเนาะแต่ว่าอย่าพูดเลยคือมันอยู่ที่ฝีมือนะผม <laughs> ตามเมื่อกี้ผมพลาดเองแหละโอเคตานี้ตั้งใจแล้วตั้งใจแล้วจริงๆตั้งใจแล้ว ตามเมื่อกี้มันไม่มีเลือดเว้ยถ้าเรามีเลือดอะเราจะได้เปรียบมากๆ โหแม่งบวกกันอย่างนี้ไม่ไหวนะไม่ไหวนะบอกตรงนะไม่ไหวนะ โอ้โหเลือดผมเสียไปตั้งแต่ต้นเกมทุกคนอย่างนี้แย่นะครับผมบอกเลยอย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ควรบวกตั้งแต่ต้นเกมนะคือเราควรจะดองเลือดเอาไว้ท้ายเกมนะผมเพราะว่า มันจะลำบากนะอย่างเงี้ยบอกเลย โอ้ยโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมจะซีแง่ละ ไม่ไหวจริงๆครับผมเลือดน้อยเกินยาวๆไปครับผมค้นหามาห้องใหม่แล้วนะผมจังหวะนี้ เราจะเล่นจนกว่าเราจะได้ที่หนึ่งนะครับผม <laughs> เราจะเล่นด้วยเราจะได้ที่หนึ่งอ่ะเออยิงแม่งไปก่อนเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมันมีแบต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 มันมีสายฟ้าบนหัวหนึ่งอันเราจะฆ่ามันเพื่อเราเอาแบต เสร็จกูก่อนหนึ่งครับผมเออเออเออเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงผมอยู่มีคนยิงผมอยู่ sniper ด้วยนะมึงเจอกู มึงเจอกูมึงเจอกูระเบิดกูวงกว้างนะเพื่อนเฮ้ยมึงมองเห็นกูได้ไงวะ เฮ้ยมันมองเห็นหัวนี่ว่าลืมไป โอ้ยโดนโอ้โหเสียเลือดเยอะเลยตั้งแต่ต้นเกมเฮ้ยได้แบตมา สองสามอุ้ยอุ้ยทางซ้ายมีอีกหนึ่งสี่โอ้ my god บัฟเลือดครับผม ควางระเบิดออกไปโดนบัฟเลือด โอเคโอเคได้อยู่นะได้อยู่นะขอปืนยิงไกลสักอันหนึ่งหูแบตห้า แบตห้าผมอยากได้ sniper มากเลยตอนเนี้ยถ้าผมได้ sniper นะผมบอกเลยนะว่าผมชนะ ผมพูดเลยถ้าผมได้ sniper ตอนเนี้ยผมชนะแล้วแหละเพราะว่า อะไรวะนี่อะไรวะนี่อะไรวะโหปืนธรรมดาแม่งเอ้ยไม่ดีไม่ดี ปืนกลก็ได้วะ มาคือผมมี damage เยอะมากๆทุกคนผมบอกเลยผมได้เปรียบตรงนี้แหละมามาพยายามอยู่ในวงไว้ก่อนนะครับผม <laughs> ให้มันยิงกันไปก่อน อะไรอ่ะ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 โอ้โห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  ผมชนะก็จริงนะแต่ว่า แต่ว่าผมเจอคนต่อไปผมก็ซีนะเพราะว่าเลือดผมมันไม่มีไงอย่างที่ผมบอกครับผมว่าเราไม่ควรเสียเลือดนะมาดิวะมันต้องที่หนึ่งสักตาแหละเนาะโถ่เอ้ย <laughs> มันจะไปยากขนาดไหนเชียวมา สามสอง let's go ทำไมวันนี้ไม่ได้จับสไนเลยวะ แปลกใจจับได้แต่ปืนกลกับอย่างอื่น ลูกซองอะไรพวกนี้ สไนไม่เกิดหน้าฉันเลยเนาะ ทางขวานั้นระเบิดโอเคไม่มีอะไร เลือดโอเค โหไม่อยากบวกเลยนะเอาจริงๆไม่อยากบวกตั้งแต่ต้นเกมเลยอะคือมัน อย่างที่บอกครับผมว่าไม่อยากเสียเลือดตั้งแต่ต้นเกมจริงๆนะมันลำบากมาก เอออย่ามายิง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  เลือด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  ขอเลือดก่อนขอเลือดก่อนขอเลือดก่อนสวยโอ้โหเลือดมาเลือดก็เพิ่มน้อยซะเหลือเกินเฮ้ย snipe วะ ขอมาเล่นเลยละกันโอเค ขอยังชั่ว นี่อะไร ปืนธรรมดาเฮ้ยเลือดเลือดเฮ้ยแบตโอ้โหกูเอาแบตก่อนกูเอาแบตก่อนกูเอาแบตก่อนกูเน้น damage กูเน้น damage กูเน้น damage กูบอกแล้วกูเน้น damage อย่ามายิงกูกูอย่ามายิงกูขอเลือดเลือด เอาว่ะเอาว่ะได้อยู่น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 ะ damage สี่นะครับผมไอ้แบตสี่แล้วก็ แบตสี่แล้วก็ เลือดเกือบโอ้ยระยะนี้ไม่ได้มันมันลูกซองหรือเปล่าวะ เออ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  ชนะดิชนะดิชนะดิแบบเนี้ยชนะดิชนะดิไม่เหลืออะไรอ่ะชนะดิเหลืออะไรอ่ะยืนอื่นอยู่อย่างนั้นน่ะเหลืออะไรอ่ะโอเคถัดไป <laughs> เออมันต้องที่หนึ่งสักตาบ้างแหละเนาะ มาเกมต่อไป ซ้ายครับผม snipe เออกูก่อนแล้วกูจับของดีก่อนมึงตายกูดิเฮ้ยไม่โดนวะไม่โดนไม่โดนหายไปไหนหายไปไหน หายไปไหน หายไปไหนหายไป ไหนเออเรียบร้อยเติมกระสุนด้วยการเปลี่ยนปืนไปเลยละกัน เออ มีบ่แถวนี้มีบ่คนนะมีไหม ไม่มีแบตโผล่เลยวะเอาจริงนะ เออโดนโดนบอกเลย กูเว้ยปาระเบิดก็มาปาระเบิดก็มาเก็บเลือดแป๊บนะครับผม เอ้ย เอ้ย เออมันต้อง จุกอย่างงี้มันต้องจุกอย่างงี้มันต้องเดินไปหลบไปจุกนะครับผมมันต้องจุกนะครับผมเกมนี้นะครับผมต้องมีการจุกกันเกิดขึ้นบ้างนะครับผมบอกเลย มีคนมี อาร์ พี จี วะเฮ้ย มีคนมีของน่ากลัววะ อ้า my shit girl my no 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 ซ้ายโดนไปหนึ่ง โอ้ยแม่งไอ้นั่นมีสองสามแม่งมึงมึงมีไอ้นั่นเยอะกันจังวะแบตแบตแม่งไม่เกิดฝั่งนู้นหมด โอ้ยแบตไม่ไปป่ะผมไหวไหมเนี่ยถามจริงไหวไหมเนี่ยถามจริง โอ้โหทางขวามีหนึ่งตัวมีสายฟ้าสามนะผมไม่ไหวจริงๆนะผมจังหวะนี้ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็แวะมารีวิวมินิเกมใหม่นะผม Battle Royale ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตล่าสุดนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างผมโหดมันฮาหรือเปล่านะครับผมลองเล่นกันไปบ้างแล้วหรือยังครับผมได้ที่หนึ่งกันหรือเปล่าหรือว่าชอบหรือไม่ชอบแนวนี้เนี่ยผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมนะชอบนะ ใครบังผมเนี่ย แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบเนี่ยผมเป็นแนวใหม่เนี่ยผมที่เกม Play Together ไม่มีเนี่ยผมเป็นการทำมินิเกมแยกออกมาเป็นแนว Battle Royale นะครับผมส่วนตัวผมก็สนุกดีนะก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปที่สนุกแบบนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์สอบถามหรือว่าพูดคุยได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ see you เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นต่อแล้วบอกเลย